มาแล้ว Warframe 1999 Demo สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง KNOT APE Gaming เช่นเคยครับ และในคืนวันที่ 16 ตุลาคมนะครับก็มีการอัปเดต demo ของ 1999 มาให้เราได้เล่นแล้วครับ แล้วภายในคลิปนี้นะครับพี่ลิงก็จะอธิบายว่าทำไมเราต้องเล่น demo และจะมีอะไรมาใหม่ใน demo 1999 บ้าง โดยเริ่มแรกตั้งแต่ที่เรา login เกมเข้ามาเลยนะครับเราจะพบว่ามีบางอย่างที่เปลี่ยนไปครับโดยตอนนี้นะครับมันจะมีคอนโซลหน้าตาประหลาดๆมาอยู่ที่หน้ายานของเราครับซึ่งหน้าตาคอนโซลใหม่นะครับก็จะหน้าตาเหมือนกับคอมยุคเมื่อปี 2000 เลย และด้วยรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันทำให้เราเดาได้ไม่ยากเลยครับว่านี่แหละทางเข้า demo 1999 และเจ้าคอนโซลใหม่ตัวนี้ก็จะมาแทนคอนโซล Conclave ครับ นั่นหมายความว่าคอนโซล Conclave นั้นจะถูกยกเลิกไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่ครับ มันถูกย้ายมาอยู่หลังยานตรงนี้ครับโธ่น่าสงสารไม่ค่อยมีคนได้ใช้ถูกย้ายมาอยู่หลังยานเลย ทีนี้เรากลับมาเข้าเรื่องกันครับว่าทำไมเราต้องเล่น demo 1999 นั่นก็เพราะว่าเราจะได้ skin ดาบครับผมที่มีชื่อว่า Protocol Long Sword โดยเป้าหมายของการทดลองเล่น demo ครั้งนี้นะครับนั่นก็คือตัวเกมนะครับอยากจะให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ในการย้อนเวลากลับไปในยุคปี 1999 โดยจะให้เราสวมบทเล่นเป็นอาร์เธอร์และทำ mission ประเภท Exterminate ซึ่งมีสคราดาเป็นศัตรูของเราครับ และโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วครับ ไปลองเล่นกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลิงหน่อยนะครับ ให้กำลังใจพี่ลิงง่ายๆที่ใครก็ทำได้ครับ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ เอาอีกฉันกำลังจะออกไปดูกริสวอตให้ด้วย ได้อยู่แล้ว เอ้าแล้วก็ฉันจูนทอมมี่ของนายให้แล้วแบบชุดใหญ่เลย นายพาเธอออกไปซิ่งได้เลย <laughs> ไม่เลวเลยนี่ และเราก็ได้เล่นเป็นอาเธอร์ครับ ว่าแต่กลับเข้าไปข้างในดีกว่า เอ้าไม่ได้ ไม่ให้เข้าเหรอ อันนี้มอเตอร์ไซค์ โอ้กราฟฟิตี้สวยจัด พี่ลิงขอทะเลถลายแป๊บนึงนะครับทุกคน <laughs> ตื่นเต้นจัดก่อนอื่นขอดูช่องเกียร์ก่อนเลยว่ามีอะไร โอ้ Atomic Cycle นั่น หมายความว่าเรียกมอเตอร์ไซค์ได้ อ่ะ อันนี้ทดไว้ในใจเลยเดี๋ยวลอง มี รายละเอียดดีจังเลยอ่ะ และตรงนี้ขอเดาเลยอนาคตเป็นที่จูนมอเตอร์ไซค์แน่ๆ ชัวร์ชัวร์ไว้ใจพี่ลิงได้เลยครับพี่ลิงรับรอง แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> อู้และพี่ลิงเจอครับ ความลับ skin มอเตอร์ไซค์ TSS บอกเลยไม่มีอะไรล่อสายตาผมไปได้ แล้วเดี๋ยวนะทำไมรถมีไฟหน้า3ดวง <gasps> หรือว่านี่จะเป็นคำบอกใบ้จาก DE ครับ ว่า DE คิดจะ collab กับ Splinter Cell เป็นไง ใช้การคาดการณ์แบบ Future Vision มีการคาดคะเนอยู่ 5% ที่เหลือเพอเจอร์สำรวจครบแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่คันนี้แหละ ดูเหมือนว่าพวกสเกลด้ากำลังปั๊ม F1 เข้าสู่ระบบในพื้นที่ย่านนี้ และนั่นไม่ส่งผลดีกับพวกสิ่งมีชีวิต รวมถึงพวกพลเรือนก็ด้วย และมีเพียงวิธีเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ คือเราต้องไปจัดการพวกมัน ได้เลยสิจ้าแต่ก่อนอื่น ขอโซนก่อนเลยฮ่าไอพวก Infest ใครเห็นเขาก็รู้เขารู้กันทั้งบาง ว่าแต่มันขับยากขัดเย็นแต่เชื่อว่าลงมอไซค์ ลงได้จริงด้วย เมื่อกี้พี่ลิงเห็นมีคอมตรงนี้แต่มันก็กดไม่ได้ครับ คิดไปเอง เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันหน่อยครับ AX 52 แล้วก็ปืนพก Vesper 77 มีเลเซอร์ด้วยอุ้ยเท่จัด Environment ในด่านนี้ถือว่าดีนะพี่ลิงชอบ มันดูคล้ายๆ Raccoon City เหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ ว่าแล้วก็ขอซุกซนหน่อยดีกว่า อย่าว่ากันเลยนะครับพอมันมีด่านใหม่พี่ลิงก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างตรงนู้นตรงนี้ ตรงนั้นคืออะไรไม่รู้สวนสนุกเหรออุ้ยน่าสนใจว่ะ interesting มากๆ อยากไปอ่ะ นอกเรื่องพอแล้วมากลับเข้าทำ mission ครับ เดี๋ยวจะได้ลองขับเจ้ามอเตอร์ไซค์นี้ด้วย มันก็ขับง่ายอยู่นะ แต่ว่าแต่มันกด shift ได้ไหมวะโอ้โหโอเค รู้เรื่อง แล้วตอนที่เราขับมอไซค์อยู่พี่ลิงเห็นครับว่ามันมี skill ให้กดอยู่เดี๋ยวเราหาโอกาสกดดูอู้เห็นแล้วครับเป้าหมายเดี๋ยวลองดู พอดีเลยเขาให้กด skill 2อู้พี่เอางี้เลยเออโอเคคำถามต่อมาเลยคือแล้วมอไซค์เราอะมันเรียกใหม่ได้จริงๆใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ โอ้โห Atomic Cycle summon นี้เลยดิ โอ้แล้วพี่ลิงไปใครเอารถมาขวางตรงนี้วะยังก่อนพี่ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วยไม่เอาสรุป Atomic Cycle นี้เราเรียกที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้สินะ ว่าแต่ไอพี่คนนี้เขาก็ตามเราไม่เลิกเลยโดนหนึ่งเฮ้ยพี่ไม่ตายคนเหล็กบอไม่ตายเหรอซ้ำไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายซ้ำเดี๋ยวเล็งแป๊บเล็งแป๊บผมอยากจะรู้ว่าพี่จะอึดสักแค่ไหน ผมจะชนเวียนชนพี่ไปเรื่อยๆ สรุปไอพี่คนที่เราเวียนชนไปเมื่อครู่นี้ก็คือมันไม่มี damage ครับสุดท้ายก็ต้องลงมาตีเอง แต่ปืนพกนี่แรงจัดๆส่วนพี่คนนี้เขาก็แน่ๆลีลาดี ผมก็ลีลาดีเหมือนกันครับพี่ดูพี่ดูผมท่านน่าจะเข้ามาตีไม่ได้กินไม่ได้กินยากครับผม คือไม่ใช่อะไรครับอยากจะให้ดูดีไซน์ตัวละครของฝั่งศัตรู คือศัตรูฝ่ายนี้นะครับมันมีชื่อว่าสเกลด้าแล้วมันก็คล้ายๆ grineer เหมือนกันเนาะเอาจริงๆนะชอบกระบอกนี้แล้วว่ามันแรงแรงแบบแรงมากอะซึ่งมันแรงกว่า AK ด้วยเหตุผลอยู่ตรงไหนคืออะไรบอกผมหน่อยเดี๋ยวเรามาลองใช้สกาน่ากันแบบจริงจังดูบ้างว่า damage มันจะเป็นไม่ได้ทันตั้งตัวโถยส่งดีมาตั้งนานไม่ได้แล้วครับเพลงมันเร้าไปว่าเราต้องเข้าโหมดจริงจังเดี๋ยวโดนแต่ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บแป๊บกูถอยแป๊บ นี่ไงแล้วอีกตัว เพื่อนไปหมดแล้วเหลือเองอันแน่ลีลาดีโอ้โหมันหลบมันพลิ้วอ่ะแต่ก็ยังถือว่าไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูเอาจริงเอาจริงโหลดก่อนแล้ว มันพลิ้วทุกตัวเลยเว้ยเฮ้ยแล้วในนี้ยังมีมอนเจดโอ้โหเอามอนเจดมาด้วยเหรอมอนเจดมาด้วยเหรอพี่ไม่ได้และไอ้มอนเจดนี้ต้องไปก่อนเพื่อนเลยเดี๋ยวโหลดแป๊บนี่เลยบรรจงเลง บรรจงจะพาเฉยนั่นแน่ลีลาปีนรั้วแหมเว้ยไอ้กระบอกนี้กระสุนมันก็น้อยใช้ได้เลยอันแน่เห็นหางตามก็แจมไปครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าหามันแบบ Terminator เลยแบบพี่อาร์โนชวานเรเนเกอร์นัดนี้พี่ขอเน้นๆแล้วพี่คนนี้เขาส่งมาอย่างแน่นโอ้โหกัน damage กัน damage เยอะ พวกแกมันก็เป็นแค่มดปลวกตัวจิ๋ว เข้าใจเลยว่าพวกแกอยู่ติดดินมากเกินไปจนมองไม่เห็นภาพรวมภาพใหญ่ ความโกลาหลนะมันตามติดด็อกเตอร์เอนทราที่มา แต่ในความโกลาหลนั้นมันก็มอบโอกาสให้กับเราด้วย เป็นโอกาสที่ฉันจะฉวยมันเอาไว้ ไม่ว่าพวกแกจะดิ้นรนต่อต้านแค่ไหนก็ตาม เอนทราที่เป็นของพวกเรา พวกเราจะตามหาเขา ฉันรับรองเธอเรื่องนั้นได้เลย จากตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าสกาวด้าก็เล็งๆด็อกเตอร์เอนทราที่ไว้เหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ครับเพราะเราก็เล็งด็อกเตอร์ไว้เหมือนกัน ดูทรงแล้วทางน่าจะไกลขอใช้มอไซค์อีกสักรอบ ทีแรกก็ดูเหมือนจะขับยากนะครับ แต่พอลองขับไปขับมาก็เริ่มเพลินแล้วครับ คือถ้าให้เทียบกับ K-Drive นี่รู้สึกว่าใช้งานง่ายกว่ากันเยอะครับ และที่สำคัญเลยครับ K-Drive มันทำแบบนี้ไม่ได้ <gasps> ไม่เป็นไรเลยเหรอ มีใครคิดเหมือนกันกับพี่ลิงไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าฉากในเมืองนี้แบบชอบมันสวยอะครับ แล้วตึกๆนี้ก็ปีนได้ด้วยนะ แต่พี่ลิงว่าน่าจะมีความสูงที่จำโอเคชัดเลย ผู้บัญชาการหน่วยสเกลด้าจะต้องยัวแน่ๆ เมื่อมันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยกวาดล้างของพวกมัน ทำตามแผนต่อไปนะ แล้วแน่นชุดจังเลยนะจ๊ะพี่จ๋าซับไปหลายนัดแล้วนะหลายแม็กแล้วนะต้องโดน แกนี่มันไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าตัวน่ารำคาญเลยนะ แกมันก็แค่ของเล่น และถ้าแกเริ่มเผลอเมื่อไหร่แล้วก็ ซึ่งแกเผลอแน่ ฉันจะออกไปล่าแก และขอบอกไว้เลยว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่ารื่นรมนักหรอก ฉันคงจะไม่เผลอหรอก ส่วนเธอก็ควรเริ่มระวังหลังตัวเองได้แล้ว อุ๊ย บทสนทนาตัวเอกตัวร้าย อยู่ให้ห่างแก๊สเอเฟอร์วอนสีเขียว มันจะทำ damage ประเภท corrosive <gasps> เขียวๆอันเนี้ยเหรอ ว่าแล้วขอลองหน่อย อยากรู้จะเจ็บแค่ไหน เอ้ย ก็ไม่เท่าไหร่ จบแค่นี้แหละ หมดหน้าที่ของนายแล้ว รีบกลับบ้านแหละก่อนที่กำลังเสริมของพวกมันจะมา แล้วนี่ก็เป็นการโชว์ gameplay ของ demo 1999 ครับ ซึ่งพี่ลิงก็จะขอตัดย่อเอาไว้เฉพาะส่วนที่มันน่าสนใจนะครับ ไม่อยากจะใส่ทั้งหมดลงไปเพราะว่ามันจะนานด้วยแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเสียอรรถรสในการเล่นเองด้วยครับ แล้วหลังจากที่เราเล่นตัว demo เสร็จนะครับ ซึ่งก็เป็น Quest Exterminate ธรรมดา ที่ต่างออกไปคือสถานที่ใหม่และศัตรูใหม่ครับ และเมื่อทันทีที่เราเล่นเสร็จนะครับก็จะมีจดหมายแจ้งเตือนเข้ามา ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็เดาได้ใช่ไหมครับว่าภายในจดหมายนั้นนั่นก็คือ Protocol Long Sword Skin นั่นเอง เอาละครับหลังจากนี้เรามาในส่วนของวิเคราะห์กันบ้างดีกว่า ว่าจากตัว demo 1999 นั้นเรารู้อะไรบ้าง อย่างแรกที่พี่ลิงจะพูดถึงนะครับก็คือ tileset หรือว่า map ใหม่ คือก่อนหน้านี้พี่ลิงสงสัยเขาว่ามันจะเป็น map Open World หรือเปล่า แต่จากที่ลองเล่นนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ครับ มันก็ไม่ได้ต่างจากด่านปกติที่เราเคยเล่นกันครับ แค่เปลี่ยน environment ไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นความฝันของพี่ลิงที่จะใช้ Archwing โลดแล่นในที่นี้ก็สลายไปเรียบร้อยครับ และอย่างที่2ครับก็คือ Atomic Cycle ซึ่งมันก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพาหนะที่เราใช้ในด่านได้ครับ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจมากกว่า K-Drive หรือว่า Archwing นั่นก็คือ โดยปกติแล้วนะครับเราจะใช้ K-Drive หรือว่า Archwing ได้นะก็เฉพาะในแบบของ Open World เท่านั้น แต่ถ้าว่าของ Atomic Cycle นะครับสามารถใช้ในด่านธรรมดาได้ด้วย นั่นหมายความว่าในอนาคตนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจ Bullet Jump เราก็อาจจะสามารถเรียก Atomic Cycle มาใช้ในด่านธรรมดา เพื่อมาใช้เป็นตัวช่วยในการเคลื่อนที่ของเราได้ครับในอนาคต หรือเปล่านะ ยังไงซะนี่ก็เป็นแค่การคาดเดานะครับผมไหนๆเราก็พูดถึง Atomic Cycle แล้วทีนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่ามันทำอะไรได้บ้างณตอนนี้นะครับ Atomic Cycle จะมี ability หรือจะเรียกว่า move ก็ได้ครับมีอยู่ 2 ท่าด้วยกัน เมื่อเราทำการกดปุ่มเลขหนึ่งมันก็จะเป็นการใช้ skill แรกครับและผลก็คือมันจะเป็นการ boost มอเตอร์ไซค์ของเราให้พุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วครับต่อมาท่าที่2นะครับ Atomic Bomb โดยที่ท่านี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ของเราให้กลายเป็นตอร์ปิโดครับง่ายๆเลยก็คือเราจะทำการโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็ปล่อยให้มันพุ่งไปด้านหน้า และมันก็สามารถทำ damage เป็นวงกว้างได้ด้วย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอาอย่างนี้มอเตอร์ไซค์ของเราจะหายไปเลยไหมก็ไม่ครับโดยที่เราสามารถเรียกมันกลับมาใหม่ได้ครับติดแค่ cooldown 5 วินาทีเท่านั้นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเจ้ารถเครื่อง Atomic ของเราเนี่ยมันโดดได้จากนั้นพี่ลิงก็สงสัยครับว่ามันโดดแบบ double jump ได้หรือเปล่าสรุปคือไม่ได้นะครับโดดได้แค่ครั้งเดียว แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้พี่ลิงคาดไม่ถึงเลยก็คือเจ้ารถเครื่องของเรานั้นมันบินได้ครับ จริงๆก็อย่าเรียกว่าบินเลยครับ เรียกว่า gliding หรือว่าร่อนดีกว่า และถ้าเรา combo ใช้กับ skill หนึ่งนะครับมันก็จะไปได้ไกลขึ้นด้วยนะและในขณะที่เราทำการ gliding อยู่นะครับเราก็สามารถควบคุมทิศทางได้ประมาณหนึ่งด้วย เอ๊แบบนี้ถ้ารถของเราอยู่กลางอากาศเนี่ยเราสามารถกด skill 2เพื่อให้มันพุ่งไปโจมตีศัตรูได้ไหมนะแต่พี่ลิงไม่บอกครับให้เพื่อนๆไปลองทำดู แล้วได้ผลยังไงก็กลับมาบอกพี่ลิงด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะพูดถึงปืนพกใหม่ที่ปรากฏตัวออกมาใน demo ครับที่มีชื่อว่า Vesper 77 และดีไซน์ของมันนะครับก็เรียกได้ว่าคลาสสิกเลยครับสำหรับเกมยุคปี 2000 ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบใส่ suppressor อันใหญ่ๆ ติดเลเซอร์สีเขียว ซึ่งก็ตามค่านิยมในเกมสมัยนั้นเลยครับ แล้วด้วยความที่ว่า damage มันแรงมากครับ ซึ่งอันนี้พี่ลิงก็ไม่รู้นะครับว่าทางผู้พัฒนาเขาได้แอบใส่ mod ไว้ให้เราบ้างหรือเปล่า แต่แน่ๆที่เรารู้เกี่ยวกับปืนกระบอกนี้ก็คือแรงถีบมันเยอะมากครับนี่พี่ใช้กระสุนอะไรครับเนี่ย105 มิลหรือเปล่า แต่จะอย่างไรก็ตามนะครับนี่ก็เป็นแค่ตัว demo เท่านั้นที่ทางผู้พัฒนาปล่อยมาให้เราเล่น ส่วนตอนที่ตัวเต็มมาก็อาจจะมีการปรับตรงนี้นี้ตรงนี้หน่อยนะครับยังไงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ส่วนตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะ รักนะ จุ๊บๆ